สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเรื่องราวกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาตามติดชีวิตเซจุน ชาวไร่ในหอคอยจาก Solo Farming in the Tower บทที่ สามร้อยสามสิบเอ็ด ถึง สามร้อยสามสิบห้า กันค่ะ
ครับ ช่วงนี้ต้องบอกว่าเรื่องราวเข้มข้นมากๆเลย มีเหตุการณ์เกิดขึ้นรอบตัวเซจุนเยอะจริง
ใช่ค่ะ ตั้งแต่เรื่องบททดสอบไปจนถึงสงคราม แล้วก็มีการค้นพบสำคัญที่เอ่ออาจจะเปลี่ยนเส้นทางของเขาไปเลย
ๆ อืม จากที่อยากทำฟาร์มเงียบๆเนาะ กลายเป็นว่าต้องมาพัวพันกับเรื่องใหญ่ๆ ทั้งพลัง ทั้งไอเทม การเมืองมังกร ความลับหอคอย มาหมดเลยครับช่วงนี้
เอาละค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่ข่าวดีก่อน เซจุนเขาผ่านบททดสอบชั้น สิบ ได้แล้ว
ครับสำเร็จไปเปลาะหนึ่งได้กุญแจพิเศษมาด้วย แต่
แต่ก็อย่างที่บอกค่ะ เหมือนโชคชะตาเล่นตลกนิดหน่อย คือพลังเวทเขายังไม่พอจะใช้กุญแจดอกนั้นได้ทันที
ก็นับเป็นความท้าทายใหม่เลยนะครับ ผ่านบททดสอบได้ แต่ก็ยังไปต่อได้ทันที แสดงว่าเรื่องระดับพลังเวทของเซจุนนี่เอ่อยังสำคัญมาก
แต่ในระหว่างนั้นไกเซอร์มังกรดำก็ให้ของขวัญปลอบใจมานะคะ เป็นกำไลอัญเชิญเขาแห่งมังกร
อ๋อครับครับ อันนี้เองที่เซจุนเขาเอาไว้ตั้งเป้าอัญเชิญไป ที่ทีโอกับควองกินี่เอง
ใช่เลยค่ะ เตรียมพร้อมเรียกกำลังเสริม แต่ยังไม่ทันไรเลยค่ะ เรื่องก็ตัดไปที่อาณาจักรไคแมน เกิดเรื่องใหญ่เลยค่ะ
ครับ ตรงนี้สถานการณ์พลิกผันมาก เจ้าชายโครเกอร์ คือทรยศพ่อตัวเองที่เป็นราชา
โหดร้ายมากค่ะ สังหารพ่อแล้วก็ชิงแก่นแท้ของราชาไคแมน มาเพิ่มพลังให้ตัวเองแล้วก็ประกาศสงครามเลย
แล้วเป้าหมายแรกที่บุกไปเนี่ย ดันเป็นชั้น แปดสิบสาม ที่ฟาร์มเซจุนอยู่พอดี กองทัพเป็นแสนเลยนะครับ
ตายละสิคะ แล้วที่ฟาร์มตอนนั้น
มีแค่พวกเม่นเกาหลัดตัวน้อยๆเองครับ แต่ต้องชมเลยนะ พวกมันสู้สุดใจจริง ๆ ใช้หนามพิษพยายามต้านกองทัพไคแมน สามแสนนายไว้ คือรู้ว่าสู้ไม่ได้หรอก แต่ก็ปกป้องฟาร์มเต็มที่
โหยฟังแล้วใจหายแทนเลยค่ะ
แต่แล้วพระเอกก็ขี่ม้าขาวมาช่วยจนได้
ไม่ใช่ม้าขาวค่ะ แต่เป็นเซจุน ทีโอ ควางงินี่ แล้วก็มีเอแจ็กซ์มังกรขาวที่ยังโดนผนึกอยู่มาถึงพอดี
กับการปะทะกับโครเกอร์ที่ตอนนี้พลังมหาศาลจากแก่นแท้นี่ดูเดือดมาก ท่าประสานของทีโอกับควางงี้ที่ว่าแน่นแน่ยังโดนพลังสีแดงของโครเกอร์ดูดกลืนไปเลย
แย่แล้วสิคะ แล้วทำไงต่อคะ
จังหวะนั้นเอง ผนึกของเอแจ็กซ์คลายออกพอดี แล้วก็มีจุดเปลี่ยนสำคัญอีกอย่าง คือเฟนเรียลที่อยู่ในกระเป๋าเซจุนนะครับเขาสัมผัสได้ว่ามีพลังส่วนหนึ่งของตัวเองอยู่ในตัวโครเกอร์
เอ๊ะ พลังของเฟนริลไปอยู่กับโครเกอร์ได้ยังไงอะคะ
อันนี้น่าจะเป็นปมที่ต้องตามต่อครับ แต่เฟนริลพยายามดึงพลังนั้นคืนมา แต่ทีโอเนี่ยด้วยสัญชาตญาณหรืออะไรไม่รู้ ดันคว้าเศษเสี้ยวแก่นพลังของเฟนริลมาได้ก่อน
อ้าว ทีโอแย่งซีน
ประมาณนั้นครับ หัวเราะเบาๆ และจังหวะนั้นพอดีเอแจ็กซ์ได้พลังคืนเต็มที่ ก็เลยจัดการโครเกอร์ได้สำเร็จพอดีเป๊ะ
โล่งอกไปทีนะคะ จบศึกใหญ่ไปได้
ครับเอแจ็กซ์ก็คุมสถานการณ์ต่อ สยบกองทัพไคแมนที่เหลือ ส่วนทีโอก็ตามสไตล์วิ่งแจ้นเอาของที่เก็บได้มาให้เซจุน
ก็คือแก่นแท้ของราชาไคแมนกับเศษเสี้ยวแก่นพลังของเฟนริลสินะคะ
ใช่ครับ ตัวแก่นแท้นี่คือของระดับเทพเลย เพิ่ม status เพิ่มเลเวลมหาศาล แต่เงื่อนไขใช้ยากมาก เลเวลต้องร้อย ค่าสถานะทุกอย่างต้อง สองพันห้าร้อย plus คือเซจุนยังใช้ไม่ได้อีกนาน
อืมอืมอืม
แต่ที่พีคกว่าคือเศษเสี้ยวพลังเฟนริลนี่แหละครับ พอเซจุนได้มามันแตกตัวกลายเป็นเศษเสี้ยวประตูสู่หอคอยชั้น สิบ
ฮะ ประตูชั้นสิบเหรอคะ
ครับ แล้วก็เผยความจริงว่าประตูบานนั้นน่ะ มันแตกเป็น ห้า ส่วนไปแล้ว การจะขึ้นชั้น สิบ ไม่ใช่แค่หากุญแจเจอแล้วนะ ต้องตามหาเศษเสี้ยวประตูให้ครบด้วย
โห เรื่องมันซับซ้อนขึ้นไปอีกนะคะเนี่ย แล้วเซจุนทำไงต่อคะกับเศษเสี้ยวที่ได้มา
เขาก็เอาไปให้ไอรีนผู้ดูแลหอคอยตรวจสอบดู แล้วไอรีนก็เจอเรื่องน่าสนใจ คือการชำระล้างพลังทำลายล้างในเศษเสี้ยวนี่มันสร้างเหรียญหอคอยได้มหาศาลเลย
อ้าว กลายเป็นแหล่งปั๊มเงินไปซะงั้น
ใช่ครับ เรื่องนี้ไปเข้าหูพวกมังกรเข้า พวกนั้นเห็นประโยชน์ก็เลยรีบมาขอทำข้อตกลงร่วมมือกับเซจุนเลย แบ่งผลประโยชน์กันไป
เหมือนมีเรื่องแยกไปอีกทางด้วยใช่ไหมคะ เกี่ยวกับค้างคาวทองคำ
อ๋อครับ ขณะเดียวกันเฟลมมี่ก็ส่งค้างคาวทองคำไปที่โลกหรือ Earth เพื่อไปจัดการเศษเสี้ยวแห่งการทำลายล้างติดชิ้น เหมือนเป็นการปกป้องโลกบ้านเกิดเซจุนทางอ้อม
แล้วสำเร็จไหมคะ
สำเร็จครับ ถึงขนาดว่าที่หาบินมีการสร้างรูปปั้นทองคำให้เป็นเกียรติเลยทีเดียว
โอ้โห ดังใหญ่เลยนะค้างคาวทองคำแล้วตัดกลับมาที่ฝั่งเซจุน มีภารกิจอะไรต่ออีกคะ
เซจุนก็ส่งตีโอกับไอโอนาแม่มดน้อย ไปชั้น แปดสิบสี่ ที่เป็นอาณาจักรไคแมน เพื่อไปเรียกค่าเสียหายสงคราม
ไปทวงหนี้ว่างั้นเถอะ แล้วเจอใครคะ
เจอเจ้าหญิงเคลลี่ ทายาทที่เหลือรอด แต่การเจรจาจบเร็วมากครับ ไอโอนาโชว์พลังเวทไฟนรกนิดหน่อย เคลลี่ก็ยอมเลย
โหดจริง แม่มดน้อย
จะเห็นว่าทุกอย่างมันโยงกันหมดเลยนะครับ สงครามไคแมนทำให้ได้เศษเสี้ยวพลังเฟนรี รู้ความลับประตูชั้น สิบ แล้วเศษเสี้ยวนั่นก็ยังนำไปสู่ผลประโยชน์ใหม่ที่ดึงมังกรเข้ามาเกี่ยวอีก
ใช่ค่ะ จากชาวไร่ธรรมดา กลายเป็นว่าตอนนี้เซจุนเหมือนอยู่ศูนย์กลางของเรื่องวุ่นๆไปหมดเลย ต้องทั้งปกป้องฟาร์ม ปกป้องเพื่อนพ้อง แล้วยังต้องมารับมือกับความลับใหญ่ๆของหอคอยอีก
การที่ประตูชั้น สิบ มันแตก แล้วก็ความขัดแย้งอื่น ๆ ที่ดูจะขยายวงกว้างขึ้นเรื่อยๆ ทั้งจากไคแมน ทั้งจากความลับที่พวกมังกรอาจจะซ่อนไว้เรื่องเศษเสี้ยวพลังนี่ มันก็ทำให้เราต้องคิดต่อเลยนะครับ
นั่นสิคะ ว่าเส้นทางของเซจุนในฐานะชาวไร่แห่งหอคอยต่อจากนี้จะเป็นยังไง การเดินทางที่ซับซ้อนขึ้นแบบนี้ จะพาเขาไปเจออะไรอีก อันตรายหรือการค้นพบครั้งใหม่ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม น่าติดตามมากเลยค่ะ